ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่องราวก็ตามปกเลยนะ คือผมต้องการจะทดลองนะนำ ไข่ จากตู้เย็น นะครับ มาฟัก มันมีสองประเด็นนะ คือหนึ่งมันจะมีเชื้อไหม สองว่า มันถ้ามีเชื้อมันจะออกไหม ตู้เย็นมันก็แช่มานานแล้วไข่ชุดนี้นะ ผมก็เอามา เนี่ยจะเอาใส่ไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวก็จะเอาไว้สักวันหนึ่งนะ ผมถึงจะ เอามาส่องแล้วก็เอาเข้าตู้นะส่อง ดูว่าสภาพไข่เป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะก็จะตากไว้สัก วันหนึ่งนะครับ24 ชั่วโมงอ้าวนี่ เรียบร้อยเลย ผมก็เนี่ยก็จะ เอามาส่องดูว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับ อยากจะทดลองดูนะครับว่า มัน จะออกไหมหรือว่ามันจะมีเชื้อไหมเพราะว่านี่เป็นไข่จากตลาดนะ แล้วก็ <laughs> สำหรับไข่ชุดนี้นะครับก็ เป็นไข่ที่ซื้อมาจากตลาดเลยนะเนี่ยชุดเนี้ย ซื้อมาจากตลาดเลยก็ไม่รู้ว่าจะมีเชื้อหรือเปล่านะ จะลองกกดูสัก เข้าเครื่องฟักดูสัก 7-10 วันนะแล้วเราจะได้ตรวจสอบดูว่ามันจะมีเชื้อไหม ลองดูครับ ไม่มีอะไรจะทำนะครับเพราะว่า ไข่เนี่ยก็ ส่องแล้วก็ เขียนแล้วก็ นำเข้าไป เพราะว่าผม ก็กก ไข่ของรถไอแลนด์เลสอยู่แล้วนะครับว่ามันมีไม่กี่ใบเองก็เลยทำอะไรเล่นขำๆเนี่ยนะครับ ชุดนี้ นะครับ ก็จะมาส่องดูนี่สภาพดีมากเลยนะ เนี่ยใช้ไฟฉาย ส่อง สภาพดีมากเลย ก็ลองไอ้นี่ดูนะครับเป็นไข่จากตู้เย็นนะตัวเนี้ย เขียนวันที่เข้านะ แล้วก็ วัน ที่สมมุติว่ามีเชื้อก็จะ เขียนวันที่ ออกด้วยนะ เขียนระบุ ไว้ด้วย เพราะว่าไข่ Rhode Island Red ของผมน่ะมันมีไม่กี่ใบนะ มันกำลังเริ่มทยอยออกมา ก็เลย ตู้มันว่างๆก็ ลองทำอะไรแปลกๆดูแล้วจะลองอัปเดตดูเป็น EP EP ไปนะ นี่นะครับ ก็ สภาพไข่ดีมากเลยนะ ตอนนี้ไม่มี ผมจะดูพัฒนาการมันด้วยแหละครับ ว่าไอ้ที่เราเอาใส่ตู้เย็นนะมันสามารถจะฟักออกมาเป็นตัวได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีเชื้อนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อไหมเพราะว่าซื้อมาจากตลาดนะครับ คืออยากจะลองดูนะครับ มีเชื้อไม่มีเชื้อกกดูสัก7 ถึง 10 วันนี่ ก็รู้แล้วนะครับ ว่ามันมีเชื้อไหม นะครับ เพราะว่าบางทีฟุกๆก็อาจจะมีเชื้อ เข้าเครื่องสัก7 วันถึง 10 วันนี่ก็มองออกแล้วนะครับ ดูพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงออกแล้ว ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ไข่ตู้เย็นนะเขียนไว้ นี่นะครับ ไข่ตู้เย็น ของเรา หลายใบมากนะลองดูหลายๆใบนะว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับตู้ตัวนี้ก็ ตู้ใหม่นะผมก็ ตั้งไอ้นี่ไว้ ตั้งเวลาไว้ ซื้อมาจาก Lazada นะตัวนี้ แต่ก็ได้มา modify ใหม่นะ เพราะว่าเขาให้มาก็โอเคอยู่แต่ว่าตะกร้าข้างในมันไม่มีนะ เขาคงมีเจตนาที่ว่าจะให้ เอา ไอ้ถ้วยใส่น้ำใส่แต่ผมกลัวความชื้นมันจะไม่พอไง ผมก็เลยต้องมา modify ใหม่ แต่ไอ้หลอดไฟที่เขาให้มานะ60 วัตต์ถ้าเป็นหน้าร้อนมันก็คงจะโอเคอยู่นะ แต่พอตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะหนาวมากเลยที่บ้าน อุณหภูมิ16 15 16 องศานะ ปรากฏว่าพอมาใช้อุณหภูมิไม่ถึงนะ 37นะไม่เกิน 37.5 นะ ก็เริ่มทำงานนะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับอุณหภูมิ ไม่เกินนี้เท่าไหร่ นะครับ นี่นะครับ ความชื้นก็ต้อง60ขึ้นแต่ความชื้นเนี่ย ตอนนี้เครื่องวัดความชื้นผมกำลังสั่งอยู่นะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมาแล้ว เพราะว่าทาง Lazada เขาไอ้นี่มาให้แล้วว่า ได้แพ็คของแล้วนะ อุปกรณ์ก็ กำลังเริ่มทยอยมาคิดว่าจะซื้อพัดลมนะอีก มาติดให้อีกนะ มันจะได้ อากาศเพียงพอนะ ไอ้เรื่อง ไม่ใช่เพื่อจะมาระบายอากาศ นะครับพัดลมตัวดูดอากาศเข้าให้มันเพียงพอเดี๋ยวไก่มันจะ หายใจไม่สะดวกนะ เพราะว่ามันเป็น ผลมากเลยนะครับคือถ้าอากาศไม่พอเนี่ย ลูกไก่เนี่ยมีสิทธิ์ตายโคมได้นะครับ เพราะว่ามันแย่งอากาศกันหายใจนะ ถ้าเป็นไข่มันก็คงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าว่า หนึ่งอุณหภูมิไม่พอนะสองไม่กลับเนี่ย สามความชื้นเนี่ยความชื้นเนี่ยสำคัญนะครับกับอุณหภูมิเนี่ย ความชื้นเนี่ยต้อง60อัพนะครับ60 70%นะมันถึงจะออกนะ แต่ไข่ก็สภาพดีมากเลยนะถ้าเป็นไข่มีเชื้อนี่ก็ โอ้สุดยอดนะครับสภาพไข่ เขียนไว้นะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็นช่วงๆหนึ่งนะ พอ EP นี้ก็จะ ลองเอาเข้าดู ว่า ทำคลิปเอาเข้าแล้วก็งวดหน้าก็อาจจะเป็น มาส่องดูพัฒนาการมันนะสักอีกสัก7 วันนะเป็น EP ที่2ส่องดูพัฒนาการมันว่า มันจะเป็นยังไง นะครับ ก็จะลองทำจนสมมุติว่ามันมีเชื้อนะก็จะทำจน มันออกนะครับ อาจจะเป็นออกก็คงจะเป็น EP ที่3อะไรเนี่ย ส่องดูเชื้อเป็น EP ที่2อะไรเนี่ยครับ นี่ตอนนี้เป็นการนำเอาเข้านะ ก็ไข่ที่เอาออกจากตู้เย็นนี่ผมเอามาไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ เนี่ยใส่ตะกร้านี้ วางไว้เฉยๆ ผมเอามาแล้วก็ไข่ที่ซื้อมาจากตลาดก็มาส่องดูเชื้อ มาส่องดูไอ้ความสภาพความสมบูรณ์ของไข่แล้วก็มันแตกไหมมันร้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะได้นำเข้า เพราะว่าการแตกร้าวเนี่ยมันก็ถ้าเป็นไข่ที่สำคัญมันก็สามารถซ่อมได้นะครับ
ทำอะไร
เดี๋ยวจะทำวิธีซ่อมให้ดูนะครับว่า ซ่อมยังไง ซ่อมไข่ที่บุบนะครับ แล้วก็ไข่ที่ร้าวนะ
ทำอะไร
แต่ถ้าแตกเนี่ย <laughs> ช่วยไม่ได้นะ แตกเนี่ยช่วยไม่ได้เลย นะครับ แต่บุบนี่ได้นะครับ บุบร้าวเนี่ย ก็สามารถที่จะ ซ่อมได้นะ คือผมมีไก่สายพันธุ์โรดไอแลนด์ เลดนะครับ แท้ๆเลย ผมก็ทยอยเอาไข่มาได้ประมาณ3ใบนี่แหละ ผมก็รันเครื่อง รันเครื่องกกนะ ไอตัวนี้เป็นไข่ไก่ป่านะ เนี่ย ผมไปได้มานะ ได้มา3ใบนะครับ แล้วก็มาส่องดูเชื้อ ของวันที่5เมื่อวานเนี่ยแหละ ผม ไป พอดีผมไป หาไอ้นั่นหาขี้วัวนะ ไปเจอไข่ไก่ป่าเขา แม่มันบินหนีเลยนะ มันมาไข่อยู่ในป่านะครับ ไข่อยู่ในป่า ผมก็ มีจรรยาบรรณนะ ผมเอามา3ใบ ก็ให้แม่มันกกอีก 4-5 ใบนะ ก็จะมาลองไอ้นี่ดู ปรากฏว่ามาส่องดูเนี่ย มีใบเนี้ย มีสภาพที่ คือเชื้อมันเดินแล้วนะครับ เชื้อมันเดินสวยมากเลย ตัวนี้เป็นเส้นใยมีเส้นเลือดที่เป็นโยงใยกัน แล้วก็นอกนั้นก็คือไข่ที่เสียเนี่ยเราก็ดูออกนะครับ เส้นเลือดมันจะถึงจะมีเส้นเลือดแต่ว่าก็มี มันไม่ใช่ว่าเชื้อเดินนะ เชื้อเดินมันจะเป็นใยแมงมุมนะ คล้ายๆใยแมงมุม แต่ตัวนี้มันก็ โพรงอากาศมันก็มีแล้ว แล้วก็เชื้อก็เดินดีแล้วเนี่ย พอส่งดูอย่างเงี้ยมันไม่เห็นหรอก แต่ผมเอาไปส่องดูอีก ส่องดูข้างนอกนะ มันจะมี การเคลื่อนไหวนะอยู่ข้างในตรงข้างในมีการเคลื่อนไหวตัวมันอะเคลื่อนไหวนะครับ ก็เลยกก คงไม่กี่วันคงจะออกแล้วแหละตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะ ออกผมอาจจะอัปเดตก็ได้นะตัวเนี้ยถ้ามัน ออกเป็นตัวมานะแต่เป็นไก่ป่าแท้ๆเลยนะครับ เป็นลูกไก่ป่าแท้ๆเลย แม่มันบินขึ้นบนยอดไม้เลยนะ ตัวนี้พอ เปิดบ่อยๆนะอุณหภูมิมันก็ลดลง 36.4 นะ แต่มันกำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิไต่ขึ้นไปเรื่อยๆก็37พอ 37.5 มันก็ตัดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ EP หน้านะครับก็ พบกันใหม่นะครับมีอะไรดีๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับ ใครบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ
สุนทร ชาแนล